เพราะตอนที่เขียนบทหลานม่าเนี่ยไปเล่าให้ใครฟังก็ตามอะว่าแบบเอ้ยทำหนังเรื่องนี้อยู่เนี่ยทุกคนก็จะแบบว่ามันจะทำเงินเหรออะไรเงี้ยทุกคนใครจะดูวะกูยังไม่อยากดูเลยอะไรเงี้ยเฉยๆว่าอะไรเงี้ย
มีอยู่ช่วงหนึ่งแอบนอยฮะว่าเอ๊ะเราทำเป็นหนังผีอย่างเดียวเลยเว้ยมันเหมือนกับเราย่ำอยู่กับที่เหรอหรือเราไม่ทำแนวอื่นบ้างเหรอนู่นนี่อะไรเงี้ย
ถ้าเราสมมุติเราจะกำกับหนังเรื่องหนึ่งละครซีรีส์เรื่องหนึ่งถ้าเรา vision ของเรามีประโยชน์ในการทำให้งานมันดีขึ้นอันนั้นน่ะควรค่าต่อการกำกับไม่ใช่เราไปแล้วเราทำประโยชน์อะไรให้กับโปรเจกต์นั้นไม่ได้เลย
หกสิบปีหกสิบปีหกสิบปีหกหกสิบปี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 หกหกสิบปี
เต็มที่กับแซยิด
ยิดยิดยิด
สวัสดีครับ วันนี้ หกสิบ ปีนิเทศจุฬามาพบกับรายการเต็มที่กับแซยิดครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปพูดคุยกับพี่ๆผู้กำกับ แล้วก็น้องภาคฟิล์มรุ่น ห้าสิบเจ็ด กันนะครับ ไปกันเลย วันนี้เราอยู่กับพี่นุชี่อนุชาผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องอันธการมะลิลา แล้วก็ซีรีส์ละครอีกมากมาย เช่นหวานรักต้องห้าม แล้วก็ยังเป็นนิสิตเก่าดีเด่นนิเทศศาสตร์จุฬาปี สองห้าหกแปด ด้วยครับ ส่วนท่านต่อไปพี่จิมโสภณ ศักดาพิศิษฏ์ครับผมผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องโปรแกรมหน้าวิญญานอาฆาตลัดดาแลนด์ ฝากไว้ในกายเธอ เพื่อนที่ระลึก แล้วก็บ้านเช่าบูชายันครับ ส่วนท่านสุดท้ายพี่พัฒน์ บุญนิธิพัฒน์นะครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องหลานม่าและซีรีส์ Diary Tusi The Series ซีซั่นหนึ่งและ Project S ตอน เอส โอ เอส สเก็ตซึมซ่าและซีรีส์ฉลาดเกมโกงครับผม
ก็คือเวลาทำหนัง festival อ่ะคือต้องดูก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยมันถนัดแบบไหนแล้วจะไปในแนวทางนั้นได้ไหมอย่าง Cannes เนี่ยมันต้องเน้นอะไรที่เป็น auteur มากๆหมายถึงว่าเราต้อง stand out ในแง่ของการเป็นผู้กำกับแล้วก็เหมือนมีแนวทางลายเซ็นของตัวเองที่ชัดเจนมากลายเซ็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าก็อุปโลกขึ้นมาได้เลยไงพอเราทำแนวทางที่เราเชื่อมั่นซ้ำๆย้ำๆไปมันอาจจะเป็นแนวทางที่หนึ่งจะต้องแตกต่างเนาะแล้วก็ทำทำต่อเนื่องไปมันถึงจะสามารถที่จะตั้งตนขึ้นมาได้นะถ้าคุณอยากได้ลายเซ็นนี่มันไม่ใช่ว่าจะสร้างแบบเรื่องสองเรื่องแล้วได้ไงมันต้องเรื่องแรกแล้วดูว่าดีไม่ดีอันทำดีเราเอามาเป็นลายเซ็นทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอันไหนไม่ดีตัดออกอันไหนซ้ำกับชาวบ้านตัดออกนั่นแหละก็ถึงจะถึงจะไปพวก festival ได้นะแล้วก็เออ festival อื่นๆลองลงมาก็ก็จะมีหนังที่เขาต้องการแตกต่างกันน่ะถ้าเกิดเราทำหนังแล้วมันเป็นสายแบบเล่าเรื่อง มันไม่ได้สายแบบว่าโอ๊ย art house แบบว่าทดลองมากอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูว่าเออเราจะไปในแถวนั้นในแนวทางนั้นได้ไหมหรือจะไป Sundance มันก็ต้องแบบออกเป็นอินดี้อเมริกันหน่อยอะไรเงี้ย
ถ้าใครรู้จักพี่คือพี่ทำหนังผีมาตลอดนะฮะ คำถามที่พี่เจอบ่อยมากคือเอ๊ะเรื่องหน้าทำหนังอะไรผีอีกไหมมีอยู่ช่วงนึงแอบนอยฮะว่าเอ๊ะเราทำเป็นหนังผีอย่างเดียวเลยเว้ยมันเหมือนกับเราย่ำอยู่กับที่เหรอหรือเราไม่ทำแนวอื่นบ้างเหรอนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆอ่ะเริ่มค้นพบว่าที่เราอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะว่าเราทำสิ่งที่เราอยากทำฮะพี่คนกลัวผีอย่างที่บอกอะตั้งแต่เด็กๆพี่จะชอบบ้านพี่ชอบดูหนังผีเวลาดูหนัง art art แล้วมันจะหลับกันแต่เวลาดูหนังผีมันจะสนุกอะมันแบบมันจะแบบกรี๊ดกรี๊ดกันอยู่กับพ่อแม่สนุกพอมาอยู่คณะนิเทศนะฮะเราจะมีจังหวะให้ทำหนังโอกาสทำหนังเยอะมากที่อยู่นอกห้องเรียนคือไม่เคยเลือกนะว่าต้องทำหนังผีแต่ว่ามันก็จะคิดมาในแนวเนี้ย horror นิดนึงมีความเป็นผีๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพอฉายในคณะเดียวกันน่ะบรรยากาศในการดูมันสนุกอ่ะเวลาเพื่อนๆมันกรี๊ดกรี๊ดเสร็จปุ๊บมันจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะเสมอเวลาเวลาที่มันแบบได้ผลอะไรเงี้ยเนาะแล้วด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบทำหนังผีอะกลัวผี ก็เลยชอบคิดมั้ง คือไปไหนมาไหนเนี่ยก็เริ่มคิดเฮ้ยมันจะมีอะไรไหมวะอะไรเงี้ยคือพอเราเป็นเราทำด้วยความแบบเป็นตัวเราอะฮะ มันเลยอยู่เรื่อยมาซึ่งโอเคแหละไม่ได้บอกว่ามันจะง่ายนะคือยิ่งทำยิ่งยากเว้ยว่าทำยังไงให้หนังผีมันยังแบบอยู่ได้ต่อไปให้มันแตกต่างเอาแค่แตกต่างจากหนังเราเองเรื่องที่แล้วอะก็เริ่มยากแล้วอะเพียงแต่ว่าพอเรา ไม่ได้ถูกบังคับว่าเฮ้ยนายทุนแบบทำหนังผีสิได้เงิน เราทำเพราะเป็นตัวเราเองจริงๆอะเราชอบแนวนี้เราสนใจแนวนี้อะไรเงี้ย มันเลยทำให้เราอยู่กับมันได้ไม่ได้บอกมันง่ายฮะคือมันจะเหนื่อยมันจะท้อมันจะแบบคิดไม่ออกแต่ว่า พอเราชอบอะฮะ มันก็จะเป็นความเหนื่อยที่แบบเฮ้ยพอคิดออกปุ๊บมันแบบมันดีใจขึ้นมาหรือมันแบบรู้สึกสนุกขึ้นมาในการทำงานอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นแนวนี้เรื่อยมา <laughs> จนทุกวันนี้เลยฮะ
ของเราเราอาจจะชอบความรู้สึกแบบมันก็แล้วแต่โปรเจกต์นะหมายถึงว่าโปรเจกต์ที่เราขึ้นด้วยตัวเองหรือ commercial บางทีก็จะมีโจทย์ โจทย์จากสตูดิโอหรือว่าโจทย์จากโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ย สิ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นน่ะคือเวลาคิดว่าจะเล่ามันยังไง หมายถึงว่าบทมันจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยจะแบบทำให้มันเป็นหนังยังไงอะแบบเราสนุกกับการแบบหาวิธีการเล่าของมันมั้งวิธีการแบบ convert ให้แบบว่าไอ้แบบตัวหนังสือเนี่ยมันกลายเป็นภาพกลายเป็นเสียงกลายเป็นไม่รู้ว่าอะไรคนเรียกว่าสไตล์เป็นการแสดงเป็น casting เป็น production เป็นการถ่ายเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเราสนุกจริงๆก็ยังอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มากเท่าพี่ๆอีกสองคนแต่ว่าเราก็จะอยากทำหนังหลายๆแนวอยากลองดูผมก็ยังไม่เคยทำหนังผีแต่ผมก็กลัวผีมากเหมือนกันก็คิดว่า approach ของเราก็คงจะเป็นการที่แบบพยายามจะหาว่าว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีแก่นของมันอยู่อะแล้วเราคราวนี้เราจะแบบขุดเข้าไปจนเจอแก่นมันใช่ป่ะแล้วแก่นมันหน้าตาเป็นเงี้ยแล้วค่อยอ๋อโอเคแก่นมันคือสิ่งนี้แล้วเราก็จะ convert แต่เนี้ยมันจะเป็นนามธรรมนะสิ่งนี้มันจะเป็นนามธรรมมากหัวใจของเรื่องนี้อะไรเงี้ยถ้ามุดเราเขียนหนังสือก็อาจจะ convert เนี่ยให้กลายเป็นแบบวิธีการเขียนที่เหมาะกับแก่นนี้อะไรเงี้ยเราอะชอบการทำหนังก็เลยชอบที่จะ convert เนี้ยกลายเป็นหนังแค่นั้นเราชอบสนุกกับการออกแบบวิธีการทำงานที่ จะเจอจะเจอแก่นนี้ได้อันนี้อาจจะเป็น approach ของเราครับ หลานม่ามี ยี่สิบ draft แต่ว่าในแต่ละ draft อะมันจะมีประมาณ สามถึงห้า draft จริงๆก็ย่อยๆอะก็คือประมาณเกือบร้อย draft อะจริงๆแล้วอะบางทีเราเขียนเราก็ชอบบทเราใช่ปะส่งเข้าไปปรากฏว่าเขาไม่เข้าใจเลยเขาไม่ชอบเลย ก็เป็นหน้าที่ของเราแหละที่ต้องแบบทำไมเขาถึงไม่ชอบวะตรงไหนวะพอเขาพูดมาอ๋อแสดงว่าเขาไม่เข้าใจตรงนี้ตรงนี้ เราเองก็ได้เรียนรู้ในทุก draft มันก็แปลว่าอ๋อมีข้อตรงเนี้ยที่ผิดเราต้องไปแก้ข้อนี้ให้เกิดความเข้าใจตรงกับที่เราอยากจะสื่อสาร ก็เนี่ยกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแล้วมันก็จะเกิดการค่อยๆพัฒนา
จริงๆคือเราอ่ะคือในฐานะ filmmaker มันก็มีหน้าที่ต่อสังคมอ่ะก็ต้องทำหน้าที่ นำเสนอปัญหาในสังคมหรือว่าทำเสนอให้คนดูเขาเข้าใจ ในบางประเด็นหรือเข้าใจในความเป็นมนุษย์บางอย่างคือหนังเราโดยมากจะมีประเด็นสังคมอยู่ อืมแต่ว่าเราก็เราก็เต็มที่ในตรงส่วนนั้นนะ
สำหรับพี่ว่าเต็มเต็มที่ของแต่ละคนมันคงไม่เหมือนกันเนอะเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างอย่างสำหรับพี่คือว่าการที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆนะฮะ แล้วทำไปให้สุดทางอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าพี่แบบพี่ชอบทำหนังผีอย่างเงี้ยเป้าหมายของเราคือทำให้น่ากลัวให้แบบให้คนอินให้คนกลัวอะไรเงี้ยก็ทำให้มันสุดของทางของเราอะไรเงี้ยส่วนน้องอาจจะชอบคนอาจจะชอบแบบชอบทำหนังตลกชอบทำหนังรักอะไรเงี้ยก็ ไปให้สุดทางในสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆอะไรเงี้ยหาให้เจอว่าคืออะไรอะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราเราคิดว่ามันสำคัญนะคือการมองสิ่งรอบตัวไม่ใช่เฉพาะแค่รอบแต่ว่าต้องมองออกไปถึงนานาชาติด้วยสมมุติเราเป็นคนทำหนังใน Festival Circuit เนี่ยคือเราต้องเล่าเรื่องในสิ่งที่คนต่างชาติเขาจะ relate ได้คำนี้สำคัญนะคะ relate หมายถึงเขารู้สึกเชื่อมโยงได้ถ้าเราเล่าเรื่องที่มันเป็นส่วนตัวมากหรือว่าเล่าเรื่องที่มันเป็นวัฒนธรรมเฉพาะมากคนต่างชาติเขาไม่เชื่อมโยงเขาก็มันก็ไม่ได้เลยนะต่อให้อาจจะทำแล้วดีมากก็ได้แต่มันก็จะไปได้ประมาณหนึ่งแต่มันจะไม่ไปกว้าง อย่างยกตัวอย่างเช่นหนังของพัดอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าเราว่าหลานม่าอย่างของพัดเนี่ยทำทำได้เขาเขารู้สึกว่าเออมันเล่าแล้วมัน convincing ว่านี่คือเล่าแล้วมันเป็นเรื่องของฉันคน ต่างชาติน่ะเขาเชื่อมโยงได้โดยเฉพาะคนเอเชียทั่วโลกเพราะว่าเขามีวัฒนธรรมที่มันเออมันเหมือนครอบครัวฉันเลยครอบครัวฉันก็เป็นแบบนี้เออมันก็ทำงานกับคนน่ะคือมันก็ยากเหมือนกันคือถ้าสมมติว่าเราเราดูประเด็นที่มันมันเป็น global issue หรือประเด็นที่มันสังคมอะไรต่างๆแต่ว่าจะเล่ายังไงให้มันเป็นเหมือนเรากับว่ามันเป็นเรื่องของเราอะเธอ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน คือไม่งั้นคุณก็จะทำแล้วมันดูประดิษฐ์เนาะเพราะว่าเรามองประเด็นรอบๆนู่นนี่แล้วก็หยิบจับอุ้ยฉันเอาประเด็นโลกร้อนมาใส่ดีกว่าแล้วมันเล่าแล้วมันไม่เป็น มันไม่เป็นน้ำเสียงที่มันของเราอะ อันนี้ก็อยู่ก็ fail อืม fail ก็มันก็สู้หนังอื่นไม่ได้ แต่ว่าเราว่าเรื่องเรื่องเลือกประเด็นการมองโลกอย่างที่น้องว่าสำคัญมากๆเออเพราะฉะนั้นต้องคิดเลยว่าประเด็นไหนที่เราสนใจด้วยแล้วคนต่างชาติคนไทยสนใจด้วยแล้วเราสามารถเล่าในแบบน้ำเสียงของเราได้นั่นสำคัญ เพราะว่าตอนนี้มันมัน global หมดแล้วอะอยู่ทำหนังลงแพลตฟอร์มใครก็มาดูได้ทั้งหมดเราจะต้องแข่งกับหนังจากทั่วโลกเลยอะคือมันเป็นปกตินะสำหรับนักทำหนังคนแรกๆก็ทำหนังเรื่องเกี่ยวกับตัวเองพี่ก็เป็นพี่ก็เล่าเรื่องตัวเองแต่ว่าพอทำทำไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ว่าเออถ้ามันเล่าแล้วมันส่วนตัวมากคนอื่นเขาไม่เชื่อมโยงเข้ามาเลยอะ มันมัน fail เหมือนกันนะ อืมมันต้องเล่าเรื่องประเด็นที่สมมติถ้าจะเล่าเรื่องส่วนตัวมันก็ต้องเป็นส่วนตัวที่มันเชื่อมโยงกับผู้คนได้คือแต่ว่า you สามารถเล่าแบบ art แบบอะไรมันได้หมดเลยนะมันไม่ได้มีจำกัดใช่ไหม you จะเล่าเป็นหนังทดลองทำไมหนังอย่างพี่เจ้ยถึงเชื่อมโยงกับคนทั่วโลกได้หรือว่าหนังแบบอย่างพี่ใหม่อนุชาทำไมได้เขามีมันมีประเด็นที่มันเป็นสากล
สิ่งสำคัญมันคือผู้กำกับมันคือคนเล่าเรื่องอะฮะ ผมยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างแล้วกัน อย่างสมมติว่าลัดดาแลนด์พี่เริ่มโปรเจกต์มาจากการที่พี่เก้งอ่ะเขาไปเจอคำว่าลัดดาแลนด์เป็นเรื่องเล่าของเด็กที่เชียงใหม่แค่นี้เลยฮะคำเดียว แต่เรื่องคืออะไรล่ะ โอ้โหพี่แบบไปนั่งไปนั่ง research เฮ้ยลัดดาแลนด์คืออะไรวะไม่เคยรู้จักมาก่อนเชียงใหม่ไม่เคยไปด้วยสมัยก่อนอะไรเงี้ยฮะค้นพบว่ามันคือหมู่บ้านเนอะเรื่องเล่า แต่หมู่บ้านนี้ไม่มีจริง ไม่มีหมู่บ้านลัดดาแลนด์จริงๆอะไรเงี้ยแล้วทำไงวะอะไรเงี้ยก็หาบทอยู่นานมากฮะว่าจะเล่าว่าอะไร โชคดีไปคลิกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนพี่ทำบ้านพอดี เวลาสร้างบ้านก็จะเครียดๆนิดนึงนะแบบต้องใช้เงินสร้างบ้านแบบไหนยังไงวะอะไรเงี้ย
ส่วนตัวละหนึ่ง
ไอคนส่งเสาเข็มหน้าบ้านพี่เว้ยตอนที่กำลังก่อสร้างอยู่ แม่งสึกไปนั่งอยู่หลังรถบรรทุกพอรถเบรกปุ๊บแม่งตกลงมา สลบเลยฮะ ส่งโรงพยาบาลตายปะวะเชี่ยโชคดีไม่ตาย พี่ก็เลยเกิดความคิดว่าเฮ้ยถ้าแม่งตายล่ะโอเคเฮ้ยมันมันตายหน้าบ้านเนาะไม่ได้อยู่ในบ้านเรา แต่ว่าถ้าเรามีคนตายหน้าบ้านเราต้องอยู่บ้านหลังเนี้ยที่เราสร้างด้วยความยากลำบากมา
ฝันร้ายมาก
กูเปิดหน้าต่างมากูจะเจอแม่งยืนอยู่หน้าบ้านไหมวะอะไรเงี้ยพี่จะเริ่มแบบจินตนาการเริ่มกลัวละใช่ไหมอย่างเห็นลัดดาแลนด์เนี่ยรู้ว่าผีแม่งไม่ได้อยู่ในบ้านพระเอกเลยแม่งอยู่บ้านนู้นบ้านนี้นู่นนี่แต่กูกลัวก็คือแบบผีมันอยู่เปิดประตูหน้าต่างบ้านมาปุ๊บเจอผีอยู่ข้างๆบ้านอยู่ผีอยู่หน้าบ้าน เราจะอยู่ยังไงวะเราจะเลือกขายบ้านทิ้งเลยเหรอหรือจะ สู้ทนกับอีผีเนี่ย มันเลยกลายเป็น inner ของพี่ก้องในเรื่องฮะว่าการมีบ้านหนึ่งหลังมันไม่ใช่เรื่องยากเรื่องง่ายนะเว้ยเราทิ้งเราเจอผีปุ๊บเราทิ้งง่ายๆไปไม่ได้นะเว้ยอะไรเงี้ยเราเลยค่อยๆค้นพบ inner ของตัวละครเราอะว่าแทนที่จะเป็นใครใครก็ได้แม่งต้องกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวละที่เริ่มสร้างบ้านเริ่มตั้งครอบครัวเฮ้ยมันต้องมี conflict กับคนที่อยากจะไม่อยากอยู่ในบ้านหลังนี้อะไรเงี้ย ค่อยๆผูกเรื่องขึ้นมาจาก จากความรู้สึกอยากจะเล่าส่วนตัวบางอย่างก่อนให้เจอครับจำได้ว่ามี Twitter หนึ่งฮะเขาทวิตเตอร์มาหาพี่บอกว่าเป็นเด็กวัยรุ่นเลยบอกเฮ้ยพี่หนูเข้าใจพ่อแล้วว่ะว่าพ่อสร้างบ้านแม่งเหนื่อยเนาะ แต่จากการดูหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยซึ่งซึ่ง Twitter น่ะทำให้พี่แบบเปลี่ยนมุมมองเลยฮะจากที่เคยคิดว่าหนังผีมีประโยชน์อะไรวะ บอกเออว่ะถ้าหนังผีเรามีประเด็นที่เราอยากจะเล่าจริงๆของมันน่ะมันก็สามารถสื่อสารกับคนได้เนาะคนก็สามารถอินได้มากกว่าแค่มาดูหนังผีแล้วก็กลัวกลัวกลัวกลับบ้านไป มันสามารถให้ข้อคิดหรือว่าเปิดมุมมองอะไรบางอย่างกับคนได้มากกว่าแค่หนังผีธรรมดาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออทำหนังผีมันก็มีที่ทางของมันในการจะเล่าอะไรเงี้ยครับ
เห็นด้วยกับพี่นุชชี่สุดๆเลยฮะเรื่องความ relate เพราะตอนที่เขียนบทหลานม่าเนี่ยมันก็ไปเล่าให้ใครฟังก็ตามอะว่าแบบเอ้ยทำหนังเรื่องนี้อยู่เนี่ยทุกคนก็จะแบบว่ามันจะทำเงินหรออะไรทุกคนใครจะดูวะกูยังไม่อยากดูเลยอะไรเงี้ยเฉยๆว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า แล้วอะไรที่ทำให้คนมาจะทำให้คนมาดูวะแต่เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนช่องหรือเปลี่ยนไอเดียของมันได้อะเราก็จำเป็นจะต้องอยู่กับแก่นของเรื่องนี่แหละแต่ว่าแต่ว่า element ที่รายล้อมมันทำไงให้คนรู้สึกเข้าถึงมันได้ โดยที่ก็เลยหวังว่าเพื่อหวังว่าคนจะดูเยอะขึ้นเพื่อหวังว่ามันจะแบบ relate กับคนดูได้อะไรเงี้ย มันก็เลยอยู่ในเป้าหมายในระหว่างตอนเขียนคือในหนังมันจะมีสาม generation มันก็จะมีเป็นหลาน generation พ่อแม่และ generation อาม่าใช่ไหมเราก็สัมภาษณ์สาม generation เนี่ยเยอะมากแล้วช่วงสัมสัมภาษณ์นั้นอะมันก็โดยที่ไม่รู้ตัวนะมันจะเป็นการแบบว่าทำให้เรามันเห็น pattern ของมันอะ ชีวิตครอบครัวชนชั้นกลางประมาณเนี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเฮ้ยเราก็คล้ายๆกันเหมือนกันนอนกาม่าเหมือนกันการเขียนบทเนี้ยมันเป็นเรื่องการหาสิ่งนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันจี๊ดกับเขาแล้วก็จี๊ดกับเราแล้วก็ปะติดปะต่อ material เหล่านี้เข้ามาอยู่ในบทอันนั้นคืออันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการสร้างตัวละครพอสัมภาษณ์เยอะมันก็พบว่ากับประสบการณ์ชีวิตเราด้วยประสบการณ์ชีวิตของพี่เป็ดคนเขียนบทด้วยก็พบว่าคนที่เรารับรู้เขาอะหมายว่าอย่างอากงไอ้อากูต่างๆในครอบครัวเราอะก็จะมี pattern ที่คล้ายๆอากูของบ้านอื่นๆ มันก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติเราสามารถสร้างตัวละครที่คล้ายๆค่ากลางของของแต่ละบ้านได้อะมันแปลว่าคนที่เข้าดูหนังเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเราก็เป็นเหมือนกันเฮ้ยบ้านเราก็เป็นเหมือนกันซึ่งมันคงคล้ายๆกับเรื่องการ relate ก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมากับตัวละครด้วยกับตัวละครทุกตัวอะไรเงี้ยจริงๆคิดว่าหมายถึงว่าการทำหนังที่ relate อะกับการทำหนังส่วนตัวมันเป็นสิ่งเดียวกันได้นะเราคิดว่าจำเป็นมากๆที่ ไม่ว่าหนังจะส่วนตัวแค่ไหนก็ตามอะ มันหมายถึงว่าจะส่วนตัวหรือหนังจะมีความเป็นศิลปะรู้สึกว่าหนังมันทำในแบบของเราหาตัวตนของเราอะไรเงี้ยยังไงก็ตามเราคิดว่ามันก็อยู่ในความรับผิดชอบของการเป็นคนทำหนังอยู่ดีที่จะต้องเข้าไปเข้าใจไอเดียเราให้ถ่องแท้หมายว่าต่อให้เป็นเรื่องของเราก็ตามมันก็ไม่ได้แปลว่าเราเข้าใจมันจริงๆนะคือบางทีเราต้องขุดจนเข้าใจจริงๆว่าอ๋อทำไมแบบ ทำไมเรื่องนี้มันถึงแบบสำคัญกับเราอะถ้ามันทำงานความรู้สึกเราแปลว่ามันก็น่าจะทำงานความรู้สึกคนดูอาจจะไม่ทุกคนก็ได้อะไรเงี้ยอันเนี้ยเราว่าเป็นจุดที่สามารถ relate ได้แล้วแล้วก็สามารถเล่าเรื่องที่ personal ได้มากๆโดยที่คนอื่นๆก็สามารถดูแล้วก็รู้สึก กับหนังเราได้
จะเสริมนิดนึงฮะคือไอ้ไอ้คำว่า relate เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปทำหนังเอ๊ะอะไรดีนะที่จะ relate คนอื่นน่ะมันไม่ต้องเริ่มต้นจากนี้ก็ได้นะฮะโอเคมีโจทย์จากสตูดิโอมาโอเคเราเราไม่ relate เลยเราอาจจะต้องไปหา research อย่างพี่พัฒน์ก็ไป research อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อให้เราเข้าใจมันแล้ว relate ก็ได้แต่ว่าง่ายที่สุดเลยฮะสำหรับการเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากตัวเอง อย่างพี่เป็ดที่เขียนบทหลานม่าเนี่ยเขาเริ่มต้นจากกับตัวเองกับการไปขุดคุยว่าตัวเองอ่ะเฮ้ยเราอยากเล่าเรื่องอะไรเราชอบอะไรเรา relate อะไรอ่ะคือการที่ทำให้คนอื่น relate ได้อ่ะมันต้องเริ่มจากตัวเราเอง relate ก่อนนะฮะแต่เวลาพี่ไปเจอแบบนักศึกษาทำหนังเงี้ยบางทีชอบทำเรื่องไกลตัวเฮ้ยทำเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดตำรวจตามจับยาเสพติดแต่ว่าถามว่าเราเข้าใจจริงๆไหมเปล่า เราไม่เข้าใจมันเลยอย่างเงี้ยถามว่าเราเราเรา research เพิ่มไหมบางทีก็เปล่าเราไปดูหนังฮอลลีวูดมาเราไปเจอหนังแนวสืบสวนแล้วเราชอบดูหนังแนวนี้เราก็ทำกับเขาบ้างอะไรเงี้ยพอมันไม่มาจากตัวเรามันทำให้แบบหนังมันไม่อินนะฮะ แต่ถ้าเราเริ่มกับกลับไปไปดูตัวเราเองว่าเรามีต้นทุนอะไรวะ พี่เชื่อว่าผู้กำกับทุกคนที่ทำหนัง success เนี่ยมันจะมีต้นทุนบางอย่างของตัวเองอะฮะ อะไรก็ตามที่น้องมีต้นทุนแล้วน้องแบบรู้มากกว่าคนอื่นเขาอะฮะ เอาให้ตัวเองอินตัวเอง relate ก่อนแล้วค่อยไปหาจุดเชื่อมโยงต่อจากนั้นก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆมันก็ต้องเริ่มเริ่มจากว่าเรื่องที่เราอ่านไอเดียที่เราอ่านอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราสนใจหรือเปล่าคือถ้าอ่านแล้วอยากทำแสดงว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างเนี่ยของบทเนี่ยมันคงทำงานกับเราแต่ว่าเวลาได้รับโปรเจกต์มามันไม่ได้มาเป็นแบบสมมติหลานม่ามันไม่ได้มาเป็นแบบอ๋อโอเคคล้ายๆหนังที่เห็นแล้วนะมันมันไม่ใช่เลยนะมันแบบประมาณแบบมีแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ที่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนอีก เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือมันถูกทำขึ้นใหม่หมดเลย
อืม
ซึ่งยังไงใน part การทำขึ้นมาใหม่อ่ะมันเป็น process ที่เราจะต้องอินอยู่แล้วอะแต่ก็ตอนช่วงแรกๆที่เขียนบทก็ก็มีปัญหานิดนึงก็คือเราก็นึกไม่ค่อยออกว่าแบบความจริงของเรื่องมันเป็นยังไงแล้วก็เขียนสคริปต์หรือว่าเขียนแบบ scene มามันไม่ค่อยจี๊ดอะมันมันไม่ค่อยจริงอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจย้ายกลับอยู่กับอาม่าย้ายกลับบ้านไปอยู่กับอาม่าแล้วพอเจอหน้าอาม่าเจอหน้าญาติเห็นคนที่มาเยี่ยมแล้วก็มีเห็น interaction ระหว่างอาม่าเรากับเขาอะไรเงี้ยการค่อยๆแบบเจอเหตุการณ์จริงๆเหล่านี้มันก็ทำให้เหมือนความอินเรามันก็เพิ่มขึ้น ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้ตัวเองแบบ สำหรับเรานะคือการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเงื่อนไขที่มันแบบทำให้เราสามารถเทียบเคียงกับสคริปต์ที่เราเขียนได้อะ
จริงๆตัวเราอะทำประโยชน์ให้โปรเจกต์นี้ได้มากแค่ไหน คือลองทำงานร่วมกับเขาดูก่อนอะว่าเขาเขาคิดยังไงถ้าเขาโอเคอ่ะเราเราก็ดูแล้วเออบทนี้ฉันทำได้เพราะว่ามันมีแง่มุมที่ฉันสามารถที่จะ contribute ให้กับโปรเจกต์ได้เออคำนี้สำคัญก็คือถ้าเราสมมุติเราจะกำกับหนังเรื่องหนึ่งละครซีรีส์เรื่องหนึ่งถ้าเรา vision ของเรามีประโยชน์ในการทำให้งานมันดีขึ้นอันนั้นน่ะควรค่าต่อการกำกับ ถ้ารู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่มันมีคนอื่นที่ทำได้ดีกว่า พัดทำได้ดีกว่าพี่จิมทำได้ดีกว่านี่ฉันไม่ใช่ไม่ฉันไม่สามารถทำ สู้เขาได้เราก็แนะนำเขาไปตรงว่าติดต่อพี่จิมเลยค่ะ เราว่ามันต้องมีความซื่อตรงต่อต่ออาชีพการงานเราประมาณหนึ่งนะว่าเราเราไม่ใช่เราไปแล้วเราทำประโยชน์อะไรให้กับโปรเจกต์นั้นไม่ได้เลย
คือหนังยาวเนี่ยมันต้องถ่ายอย่างน้อย ยี่สิบ คิว แบบสาเหตุที่เราพูดเรื่องคิวขึ้นมาก่อนเนี่ยเพราะคิวมันเท่ากับเงินไอเดียแบบไหนที่จะทำให้มันมี value มาก พอกับเงินที่เราจะเอามาใช้อะเราไม่มีทางรู้หรอกคือไอเดียแบบไหนเอาจริงๆนะเราไม่มีทางรู้เลยคือเราเราว่ามันก็ยังคงเป็นปัญหาที่ไม่ว่าจะเป็นฮอลลีวูดจะเป็นเกาหลีจะเป็นเราอะทุกคนก็ยังคงกลับมาด้วยไอเดียว่าแล้วหนังแล้วไอเดียแบบไหนที่จะเป็นหนังแล้วมัน work คือหนึ่งเรารู้สึกว่าอาจจะเริ่มต้นจากการดูหนังเยอะๆก่อนเหมือนเพลงอะเหมือนว่าฟังเยอะแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อพอฟังเพลงนี้เพลงนี้เพราะเพลงนี้ดีเราก็จะรู้จาก Database ที่เรามีอะดูหนังเยอะเราก็จะมี Database เยอะเสร็จปุ๊บพอเราเจอไอเดียที่มันน่าสนใจเราก็จะอย่างแรกจะรู้เลยว่ามันไม่เคยมีใครทำไอเดียนี้มันอาจจะน่าสนใจกับคนหลายๆคนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ลองดูว่าเราสามารถดันไอเดียเนี้ยไปได้สุดทำให้มันทำงานกับความรู้สึกของเราและความรู้สึกของคนรอบตัวเรามากที่สุดอะเราถึงจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีโอกาส ที่ไอเดียเนี้ยมันจะสามารถ convert เป็นบทที่ work ได้ ถ้าสมมติว่าไอเดียตั้งต้นมันยังไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราพยายามจะบี้มันให้มันกลายเป็นหนังเขียนบทเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเมื่อเราเริ่มเขียนบทปุ๊บอะเราก็จะเริ่มพบว่าเราคิดอะไรไม่ค่อยออก ในจุดตั้งต้นอะมันไม่ได้ work กับเราขนาดนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำว่าแบบจุดตั้งต้นของมันเอาให้มัน work จริงๆกับเราก่อน ถึงจะเริ่ม develop บทได้สำหรับเรานะ
ครับพี่ว่าณวันนี้น้อง โอเคแหละทำหนังถ้ามีโอกาสทำหนังหนึ่งเรื่องขึ้นมาแล้วอะจะด้วยเงินมากเงินน้อยอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสทำแล้วพี่ว่ามันต้องคิดคิดว่าให้มันดีที่สุด แต่ว่าต้องระวังอย่างหนึ่งคือบางคนน่ะชอบคิดว่าเฮ้ยพอมันแบบไม่ดีแล้วก็ไม่ทำเลยอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งที่พี่นุชี่บอกฮะมันไม่มีใครทำหนังเรื่องแรกแล้วดีชิบหายไวป่วงได้อะเพียงแต่ว่าโอเคแหละสุดท้ายแล้วฮะทำมาแล้วมันแบบอาจจะไม่ work ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพอเป็นหนังครับอย่างที่บอกอะหนังมันคือสื่อ mass เนอะคือแค่บางครั้งหนังเราอ่ะอาจจะไม่ได้ ถูกจริตกับคนที่หนึ่งแต่อาจจะถูกจริตคนที่หนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนกับต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าพี่ทำไงรู้ไหมคะ ทุกๆโปรเจกต์ที่ทำอ่ะนะธีมมันมาหลังสุด พี่จะเอาแค่ subject ก่อนกับประเด็นก่อน ว่าเออเราจะทำเรื่องนี้ อย่างสมมติทำมะลิลาฉันขอมีเรื่องบายศรีกับเรื่องศาสนาพุทธเรื่องความตายแล้วก็เกย์มันควรจะมีฉากอะไรบ้างวะคือเอาสิ่งที่เราสนุกกับมันก่อน แต่ว่ามันต้องมี subject ก่อนนะหมายถึงว่าเออแล้วก็ประเด็นก่อนว่าเออมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เพราะว่าถ้ามันนั่งคิดธีมว่าเออมันควรจะต้องเป็นหนังธีมมันก็ มันมันมันตันอ่ะพี่พี่ทุกทีเลยพี่พี่ไม่ทำวิธีนี้พี่จะเขียนไปก่อน แล้วก็ connect ว่าอะไรควรอยู่กลางอยู่ต้นอยู่หลังอะไรควรจะต้องมีเสริมจะ connect จากฉากนี้ไปฉากนี้ยังไง ให้ convincing แล้วก็เออมันก็จะค่อยเห็นตัวละคร เห็น element ต่างๆ เห็นชัดขึ้นมาเสร็จแล้วธีมค่อยมาทีหลัง อะไรที่ไม่เข้าไม่เข้ากับธีมตัดออกทีหลัง
อื
connect ใหม่
ม
เราอยากทำให้มันสนุกยังไง เราเห็นภาพยังไงใส่ไปเลย เขียนไปเลย มันตอบยากเนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น้องต้องลองทำดูอะ
อืม
แล้วก็ยอมรับผลลัพธ์แต่ว่าพี่ว่าไอ้เรื่องเราเราเราในฐานะ filmmaker มันมีสิทธิ์ในการที่จะ คือเรา research มาเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นเหมือน literature ได้อยู่แล้วประมาณหนึ่งอะก็คือเรามันสามารถปรับแต่งเพื่อที่จะ สื่อความหมายบางอย่างได้โดยที่ไม่ได้ต้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันที่สำคัญคือมันต้องตอบสังคมได้อะว่าเราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรใช่ไหมเออมันต้องมีเหตุผลที่มัน solid มากพอไม่ใช่บอกว่าอ๋อฉันจะเอาวัฒนธรรมของกลุ่มเกย์มาแล้วฉันเอามาอะไรแบบเออให้มันดูเป็นเพราะว่าฉันอยากให้มันตลกค่ะอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถูกสาปไงใช่ไหมเอออย่างเงี้ยมันไม่ได้แต่ว่ามันมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนที่เราจะบิดจากความจริงนั้นเป็นในไปไปใช้สิทธิ์ในการแต่งเติมเรื่องราวในฐานะ filmmaker ของเรา
มันอยู่ที่แนวหนังน้องด้วยมั้งฮะคือจริงเวลาทำหนังฮะมันมีสองคำนะ คือความจริงกับความสมจริงไอ้คำว่าความสมจริงอะฮะไม่อาจจะไม่ใช่ความจริงเลยก็ได้ อย่างเช่นว่าพี่ทำหนังผีอย่างเงี้ยแม่งคือความจริงที่ไหนล่ะแต่ว่าคนเชื่อเพราะมันคือความสมจริงไงเชื่อว่ามันมีผีจริงๆในเรื่องนั้นอะไรเงี้ย
เออทำให้มันสมจริง
อย่างสมมติว่าลัดดาแลนด์เงี้ยแม่งไม่มีหมู่บ้านลัดดาแลนด์จริงๆแต่สมจริงไหมคนเชื่อว่าหมู่บ้านนี้มีจริงถึงขั้นที่ว่าพี่ถ่ายกรุงเทพ ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนยังเข้าใจพี่ถ่ายเชียงใหม่คนเชียงใหม่บอกเฮ้ยนี่มันคือถ่ายหมู่บ้านไหนของเชียงใหม่วะนู่นนี่แน่ๆเลยแต่พอมันสมจริงมามันก็จริงได้เหมือนกันอะไรเงี้ยอืม
แต่ว่ามันก็ต้องดูเคารพด้วยนะเพราะว่าเรา element เอามาจากไหนอะไรยังไงแล้วก็ต้องดูด้วยมันคือความเชื่อมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะเหมือนฉันทำเรื่องบายศรีเกิดฉันจะมีฉากแล้วฉันปั้มแล้วฉันเอาบายศรีมาอยู่ในฉากปั้มกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ว่ามัน harsh กับคนที่ที่ที่เขาทำศิลปะตัวนี้เกินไปมัน
อืมอืม
against เกินไปเราทำฉากนั้นไม่ได้
เป็นความ respect เนอะว่า
เออมันมันต้องมีความเคารพสิ่งนั้นใช่ไหม
อืม
มันก็อยู่ที่เราเลือกแต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะที่พี่พูดมา มันทำแล้วอาจจะเป็นหนังที่ดีก็ได้ เออแต่มันก็มีผลในอีกทางหนึ่ง เราต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร
เห็นด้วยเราเรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบเป็นอยู่ที่แบบเป้าหมายในการทำของเราอะว่าเราต้องตั้งใจทำให้มันเกิดเกิดเป็นผลลัพธ์อะไรถ้าสมมติว่าอยากทำหนังผีก็คือและอยากทำหนังผีที่มันน่ากลัวมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา element นั้นอะมาปรับให้มันเกิดความน่ากลัวเพราะสุดท้ายเราคิดว่าคนดูอะสิ่งที่คนดูจะสัมผัสได้อะก็คือ direction ของหนังอะแล้วเราแค่บิดมากน้อยอะไรอะมันคือตอนนี้ถ้าถามว่าบิดอะเราก็จะถามว่าบิดไปทางไหนบิดไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีเป้าหมายว่าอ๋อเราจะทำสิ่งนี้เป้าหมายของหนังเราคือเพื่อเพื่อสร้างสิ่งนี้คราวนี้จะรู้หมดเลยต้องอันนี้ ไปเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ไม่ควรเปลี่ยนแปลงนะอันนี้เอามาหัวเราะเยาะไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำหนังตลกแล้วอะไรเงี้ยมันจะมันก็ค่อยๆหมุนตามเป้าหมายของสิ่งที่เราทำ สำหรับเราการ pre-pro สำคัญที่สุดแล้วก็ไทม์ไลน์สำคัญแบบเพราะว่าปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นเวลาเราทำหนังที่มันแบบกันเอกมากๆคือมันแหกไทม์ไลน์หนังมันเป็น process ที่ยาวแล้วมันเกี่ยวข้องกับคนมากมาย เราเราเคยทำมาหมดแล้วหมายถึงว่าแหกแบบแล้วมันก็ทุเรทุลักทุเลอะไรเงี้ย มันเราก็พบว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ที่สำคัญสุดเลยนะคือผู้กำกับควรตัดสินใจว่าจะใช้ช็อตเนี่ยในช่วงไหนเพราะว่าถ้าเราไม่ผู้กำกับไม่คิดอ่ะ มันแปลว่าถึงวันถ่ายอ่ะเอ้ยกูเอาหน้าด้วยเอ้ยเดี๋ยวกูเผื่อกว้างหน่อยเอ้ยเดี๋ยวกูเผื่อ two shot ด้วยแต่ตอนที่น้องเตรียมเวลามาน้องไม่ได้เตรียมมาสำหรับ สี่ห้า ช็อตในช่วงเวลาเดียวมันแปลว่าน้องทำงานแบบคูณสามไปตลอดทั้งสามวันอะไรเงี้ยแล้วยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่แค่แค่ปริมาณงานที่เยอะขึ้นนะ แต่ผู้กำกับคนนี้ก็จะไม่ค่อยได้ฝึกด้วยหมายถึงจะไม่ค่อยได้ฝึกว่าจริงๆแล้วอะ การเล่าเรื่องมันคืออะไรอะ การเล่าเรื่องแบบว่าจริงๆแล้วทำไมแบบ dialogue นี้มันถึงต้องเป็นคาบขนาดนี้ อันเนี้ยก็คือจะเป็นเป็นประสบการณ์การถ่ายหนังที่แบบว่าอยากแชร์ที่เราถ้าเรารู้ก่อนอะ เราก็จะแบบ ก็เราคิดว่าจะดีกว่าอะไรเงี้ย
คือของพี่ทำหนังใหญ่เรื่องแรกกับตอนทำสมัยเรียนอ่ะมันต่างกันเยอะมากในเรื่องของเงินที่น้องบอกอะไรเพราะว่าสมัยเรียนพี่อ่ะพี่ไม่ใช้เงินเลย เงินที่พี่จ่ายอย่างเดียวคือจ่ายค่าเลี้ยงข้าวเพื่อนกับจ่ายค่าซื้อเทปแล้วก็มันจะเป็นข้อเสียในการทำหนังใหญ่นะเพราะว่าพอพี่ทำหนังกองเล็กคือพี่ทำเองทุกอย่าง กูถ่ายเองตัดเองกำกับเองคิดบทเองทำตัวเองทุกอย่างเพื่อนๆมันคือมาแค่ support นะฮะซึ่งนั่นแหละมันคือข้อเสียเวลาที่พี่ทำหนังใหญ่เพราะว่าสุดท้ายพอทำหนังใหญ่ปุ๊บอะมันคือเรื่องเงินใช่ไหมมันคือเรื่องทีมงานแบบ ไม่ใช่แค่แบบสี่ห้าคนในกองเล็กๆของเราแล้วอะมันจะกลายเป็นคนแบบห้าสิบคนอย่างต่ำในหนึ่งกองอะ พี่เลยรู้สึกว่าเรื่องแรกพี่พี่พลาดเรื่องการสื่อสารคือเรามีภาพในหัวทุกอย่างเลย แต่ว่าเราสื่อสารได้ ไม่ดีพอ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเตรียมงาน pre-pro ไม่ดีพอคิดมา ว่าจะพูดยังไงกับเขาให้เขาเข้าใจเราได้ไม่ดีพออะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่แก้ง่ายๆคือการการ pre-pro นี่แหละ คือการการให้ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรในหนังเราอะเราต้องสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าเราจะถ่ายอะไรเพราะอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งพอถ้าหากทีมงานเราที่หลายๆคนแบบห้าสิบคนรู้ว่าเราต้องการอะไรเมื่อไหร่อะ เขาทำมาให้เราเร็วมากฮะเพราะเขาเป็น professional อยู่แล้วเขาเก่งไฟกว่าเราเขาถ่ายเก่งกว่าเราถ้าเราบอกเขาได้ว่าเราต้องการอะไรให้ชัดเจนอะไรเงี้ย พี่ว่ามันจะช่วยได้เยอะอะไรเงี้ยคือพี่มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร ตอนสมัยทำหนังเรื่องแรกเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
ทีเนี้ยพี่ว่าสำหรับน้องถ้าจะเตรียมนะอาจจะแค่สองเรื่องก็คือหนึ่งอย่าทำ breakdown ตอแหลอะไรอย่างเงี้ย ไม่รอดไม่จบไม่สวยอืมอยู่ดูเลยมันมันเยอะน้อยแค่ไหน ถ้ามันไม่ได้จริง เออเฮียมีเงินเท่านี้ ไปแก้บทจ้าเออไปแก้ตัด dialogue ตัดซีนลดช็อตอืมทำซะตั้งแต่อยู่เห็นตั้งแต่เบรกอยู่ก็รู้แล้วว่ามันทันไม่ทัน
อืมแก้บท
นั่นแหละไปแก้มาเลยตั้งแต่ดูเบรก แล้วก็อันที่สองก็คือ prep นักแสดงดีๆ คือให้ working กับนักแสดงเยอะๆนิดนึง คืออย่างน้อยให้รู้ให้มั่นใจว่าเขาอะเล่นได้ เพราะว่าถ้าเล่นไม่ได้ก็คือจบนะ เขาเล่นไม่ได้อยู่จะทำยังไงอ่ะเราจะยอมอับอายขายขี้หน้าหรือว่าอยู่จะ ยอม จ่ายเงินเพิ่มเปลี่ยนคนใหม่ใช่ไหมพี่ว่าท่านอย่างน้อยนักแสดงดีเล่นได้ยังรอด อย่างน้อยอยู่ถ่ายหน้าเขายังรอด เอามาตัดเป็นเรื่องเล่าเรื่องได้ อืมองค์ประกอบอื่นอาจจะแบบมีปัญหาอะไรไม่ได้ก็อย่างอย่างอย่างนักแสดงได้รอด อืม
เราเราว่าสำคัญสำหรับเราสำคัญสุดอันหนึงคือ เลือกนักแสดงให้ถูกคนคือมันต้องแบบไม่ miscast อะ miscast คืออะไร miscast คือการที่จริงๆแล้วคนคนนี้ไม่ได้เข้ากับบุคลิกบทในบทเราอะ แล้วก็หนึ่งคืออย่าเลือกคนจาก look คือ look กับ inner เนี่ยมันต่างกัน ในรูปใน ไอ จี เขาอาจจะแบบว่าเชื่อ look แม่งเหมือนแบบในภาพในหัวอะไรเลยวะแต่ว่าเมื่อต้องเจอตัวจริงอะเมื่อเจอตัวจริงอะ inner ของคนคนนั้นอะมันจะบอกว่ามันใช่หรือเปล่า พยายามหาคนที่ inner อย่างเดียว อาจจะไม่ใช่ look เดียวกับภาพในหัวเรา แต่ว่าถ้า inner มันถูกอะ เราว่าเขาก็น่าจะเล่นได้
เต็มที่กับแซยิดยิดยิด
หกสิบปีหกสิบปีหกสิบปีหกหกสิบปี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 ที่ได้สื่อสารกันมา ได้พูดได้จากับสังคมไทย เราสร้างพลังที่สดใสความรักและเข้าใจเพื่อให้คนไทย ยิ้มให้กัน